Jeffy Family Channel.
สวัสดีครับเพื่อนๆนี่ป๊าป๊า ออกจากที่พักมาแล้ว ตอนนี้จะพาเพื่อนๆมา สู่คาเฟ่ขึ้นชื่อของจังหวัดน่านนะครับ ตรงด้านหน้านี้คือ อ่าคาเฟ่ที่ขึ้นชื่อที่สุดใน หมู่บ้านสปันเลยนะครับ ใครมาหมู่บ้านสปันไม่แวะคาเฟ่นี้ก็ถือว่าพลาดมาก คาเฟ่นี้คือคาเฟ่หยุดเวลานะครับอ่ะเดี๋ยวดูภาพกันเลยครับ นี่เพื่อนๆนี่บรรยากาศหน้าคาเฟ่หยุดเวลาครับ ดู จุดเช็คอินใหญ่สำหรับ หมู่บ้านสปันนี่เลย หยุดเวลาคาเฟ่ครับ ทางเข้าด้านหน้าก็ เป็นเคาน์เตอร์ชงกาแฟเลย ไปเพื่อนๆเดี๋ยวพาไปดูด้านในครับ นี่ครับ วิวถ่ายภาพของหยุดเวลาคาเฟ่ครับ เห็นไหมบรรยากาศ ซึ่งด้านระเบียงนี้ก็จะเห็นถึง วิวทิวทัศน์ ของสันเขาต่างๆนะครับ ด้าน นี่เดี๋ยวจะแพนกล้องให้ดูที่พักเราเมื่อคืนนะครับ โน่นจะอยู่สุด อ่าเกือบจะถึงด้านในสุดของถนนนี้เลยนะครับ ลงมาจากที่พักประมาณ ไม่เกินสองนาทีก็จะถึงลานจอดรถของหยุดเวลาคาเฟ่ครับ นี่ครับบรรยากาศรอบๆของหยุดเวลาคาเฟ่นะครับ ก็จะล้อมรอบด้วยทิวเขา คือเรานั่งอยู่ช่วงสันเขาแถบ อ่าด้านที่เป็นฝั่งของรีสอร์ทนะครับ ถ้ามองไปด้านหลังนี่ก็คือจะเป็นนี่หยุดเวลาคาเฟ่ ซึ่งด้านบนเขาก็อ่าเป็นคาเฟ่ไว้สำหรับนักท่องเที่ยวนะครับ นี่คือนักท่องเที่ยวก็จะคืออยู่ด้านบนทั้งหมดแล้วก็ถ่ายภาพออกมาทางวิวด้านนอกก็จะเห็นสันเขาที่เรียงรายกันอยู่มากมายนะครับ นี่ดูบรรยากาศประมาณนี้เลยครับเพื่อนๆอันนี้คือจุดหมายต่อไปที่เรามานะครับ ตรงนี้คือสะพานโอโซนครับนี่ นี่ครับรอบๆนะครับ อ่า ตรงด้านซ้ายด้านซ้ายของป๊านี่คือเป็นที่พักนะครับ ก็จะเป็นโดม สะพานโอโซนนี่คือเป็นสะพานปูนระยะทางประมาณ อ่าสักสี่สิบถึงห้าสิบเมตรได้เป็นสะพานข้ามผ่านระหว่างน้ำตกครับ ฝั่งที่เป็นเข้าไปในเขาแล้วก็ฝั่งรีสอร์ทนะครับนี่ฝั่งซ้ายเป็นรีสอร์ทครับ ฝั่งขวาก็จะเป็นน้ำตกไหลผ่านอยู่แล้วน้ำตกค่อนข้างจะกว้างมากเลยครับ และตรงกลางสะพานนี่คือจะเป็นจุดถ่ายรูปที่นักท่องเที่ยวทุกคนต้องมาแวะนะครับ จะเขียนว่าแหล่งโอโซนชั้นดีที่สปันไปดูมุมกว้างนะครับเพื่อนๆ และตรงสะพานโอโซนตรงนี้ก็ อ่า เวลาเราถ่ายรูปยืนถ่ายตรงกลางเนี่ย ภาพมันจะแพลนให้เห็นถึง อ่า นี่แหละครับ รอบๆภูเขาที่โอบล้อมบริเวณนี้อยู่ บรรยากาศ อ่า ให้โอโซนสมชื่อแหละครับ ไปครับ เดี๋ยวเราไปจุดหมายต่อไปกันว่ามี อ่า ที่ให้เราแวะชมอะไรกันอีกบ้าง อันนี้คือป๊าป๊ายังอยู่ในเขตของหมู่บ้านสปันนะครับ คือค่อนข้างจะกว้างนะครับ เท่าที่ดู เดี๋ยวให้ดูการไหลของน้ำนะเพื่อนๆ น้ำจะไหลเชี่ยวมากเลยครับนี่ ไปครับเดี๋ยวเราไปจุดหมายต่อไปกันครับเพื่อนๆนี่ มาถึงที่พักแล้วเพื่อนๆเห็นไหมครับ ที่พักสำหรับคืนนี้ อิงไอหมอกครับ และนี่ก็คือ ตัวที่พักของเราบ้านกอดหมอก นี่ครับมาดูตัวบ้านครับ เป็นทรงบ้านไม้เก๋ๆเลย เราก็จะนอนกันคืนนี้ครับเพื่อนๆอ่า นี่ อันนี้ของของใช้ของกินเยอะหน่อย ที่พักติดลำธารเลยครับ ตรงระหว่างทางเดินที่พักก็มีลำธารลงไปเล่นน้ำได้ด้วยนี่ สวยงามมาก ดู รอบๆกันครับ นี่ดูห้องนอน นี่คือห้องนอนของเรา นี่ จะไม่มีห้องน้ำในตัวนะครับ ถ้าเป็นห้องนอน โล่งๆเลย ที่พัก ฟิลดีมากเลยครับ สวยงามจริงๆ บรรยากาศเลย ดู ตรงที่พักก็จะมีทางเดินลงไปที่ น้ำตกได้ครับ อืม อืม ดูชิงช้ากลางน้ำตกเลย ลองเดินไปดูดีกว่า ด้านหลังมาป้าก็นี่มีจุดถ่ายรูปด้วย อืม โอ้ดูน้ำตกเลยครับ น้ำตกไหลแรงมาก แล้วตรงนู้นนะเห็นไหมรอยมีขอน หล่นมาจากบนภูเขาแล้วลงมาติดกับอ่าระหว่างกอไม้กลางน้ำตกเนี่ยนะ
ฝากเพื่อนๆกดไลค์และกดติดตามช่อง Jeffy Family Channel ด้วยนะครับ